เลยครับ
ดูดีๆนะ
จ้า
น่ากินมากเลยอะ
นี่ขายเท่าไหร่เจ๊
ยำปลา
400
โอ้
โคตรคุ้มอะ แซลมอนก่อน
กิน สี่ห้าคนได้เลยเนาะ
ได้เลยครับสี่ห้าคน
เห็นแต่ในคลิปอยู่ชลบุรี
นี่
อืม อร่อย อร่อย
เหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมนะ
อร่อยกว่าเดิม อร่อยกว่าเดิม
อร่อยกว่าเดิมด้วยโอ้โห
ดูแซลมอนดิ
รอมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
รสชาติจัดจ้าน
ร้านเจ๊ฝนแซ่บซิ่งนะครับ
เดี๋ยวปูมั่ง
มาขายที่โกดังพี่ญาคนรุม
อร่อย
อร่อยนะ สดจริงนะครับ
ไม่รวมกับของ มีอะไรหอย หอยก็น่ากินหอยอ่ะ มีแต่แบบว่าน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
คนถ่ายนี่เงียบไปเลยครับตอนนี้ครับ น้ำลายไหลตามครับ
น่าทานมากเลยค่ะ
ใครไลฟ์สดอยู่บ้างเนี่ย
ผมเนี่ย
สั่งไลฟ์สดอยู่เหรอ
ใช่
นี่น้ำ
น้ำลายไหลแล้วอาทิตย์หน้าจะมาขายอีกไหมยำเจ๊ฝน
มาไหมอาทิตย์หน้ามาไหม
ไข่แมงดา ไข่ปลาหมึก
นี่เลยไข่แมงดาไข่ปลาหมึก
โอ้ไข่ปลาหมึกใหญ่มากเลยนะ
อืม
ไข่เค็มด้วย
กุ้งครับกุ้งสด
หอยหอย หอยดีมาก
หอยดีมากเลยครับ
สด
หนา
หอย
ทุกอย่าง
เลยนะ
ดีอ่ะ
เจ๊สดทุกอย่างเลยเนาะ
หอยดีมากเลยหอยอ่ะ ชอบหอย
พี่โจ้ทำอะไรพี่โจ้
แซลมอนไม่คาวเลย
ไม่คาว
อื้อหือ <laughs> มีคนบอกปิดไลฟ์เถอะไม่ไหวแล้ว ออกไปหาซื้อก่อน
อร่อยอ่ะ
น้ำลายย้อย
ไม่เอาช้อนแล้ว
ทำลายย่อย
ไม่เอาช้อนแล้ว
เอามือแล้วตอนนี้ครับ โอ้โห
อือหือ
โรงงานเอาแต่ของอร่อยมาขาย
ไม่เอาแล้วช้อน
ร้านอะไรคะหิวเลย
ร้านอะไร
นี่ครับ เจ๊ฝน
เจ๊ฝนชน
ยำเจ๊ฝน
เจ๊ฝนชลบุรีเขาบอก
ไม่เอาแล้วช้อน
ร้อนแมวแล้วตอนนี้ครับ
ถ้าไปซื้อทันไหม อยู่ของสองทันไหมมาทันไหม
ยอดเลย
ทัน
ทันนะทันนะมาเลยมาเลย
คลองสามนะลูก
อยู่คลองสามครับคลองหลวงปทุมธานี
ของสองทันอยู่
อ๋อเขาอยู่คลองสอง
ไม่เอาไม่เอาแล้วช้อน
คิวยาวไปถึงนู่น
น่ามีผักเนาะ
ครับ
น่ามีผัก
กล่องนี้ราคา400 บาท
คุ้มเกินคุ้มเนาะ
คุ้ม คุ้มครับ400 บาทไม่ได้ขนาดนี้ครับ
อร่อยอ่ะ
แบบกินสี่คนห้าคนได้เลยอ่ะ
อืม อร่อย จริงๆคุ้ม ไข่แมงดาอร่อย
มองดูแล้วสดทุกอย่างเลยเนาะเจ๊
อาทิตย์หน้ามาอีกไหมเจ๊ฝน มีแต่คนถาม
เดี๋ยวหนูทักมาบอก
<laughs>
จะพยายามมานะคะ
หอยชอบหอย
เดี๋ยวเดือนหน้ามีลุ้น
รูปกำลังหวานๆนะเจ๊นะ
จะไม่เปรี้ยวจ้ะ
ได้ไหม
นี่หอมอันนี้มะม่วง
วันนี้มีพิเศษด้วยค่ะแม่ วันนี้นะคะเนื่องจากร้านเรานะคะจะเป็นยำทะเล แล้วก็แซลมอนเนี่ยเราจะเอาเข้ามาเองนะคะ ก็จะมาทั้งตัว แต่ส่วนที่เราจะเอามายำเนี่ยจะเป็นเนื้อเฉพาะส่วนที่ไม่ได้เอามายำก็จะเช่นอะไหล่แซลมอน หัวปลาแซลมอนพุงและหนังนะคะ พิเศษนะคะในห้างนะคะในห้างแดงนะคะ ชุดละ100 กว่า แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราเอามาให้ลูกค้าแทนคำขอบคุณคือฝนนะเก็บมาให้งานนี้โดยเฉพาะเลย หัวละ50 บาท ชุดละ50 บาทเท่านั้นค่ะจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะ ลูกค้าขอบพระคุณค่ะ
ตบมือดิเขาขายแค่50 บาทอะ ดูปูดิดูปูดิ อยู่ในแถวนะ ได้จ้ะ เดี๋ยวลูกคิวเดี๋ยวลูกคิว
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดไม่ต้องออกนอกแถว
รอตรงนั้นพอมาถึงตรงนี้แล้วเอา ถึงสิอ๋อมาเยอะ
ว้า
ประมาณ
เออ
เดียวไงเขาเตรียมมาเป็น
ใช่ค่ะ
3,000 กว่าได้อยู่ได้อยู่
เขามืออาชีพแล้วไง
น่าจะถึงมือก็จะ
เราเจอแต่ศึกหนักๆเราเจอแต่ศึกหนักๆของมันต้องพร้อมจ่ายเลยค่ะ
กี่หัว
แสดงว่าพี่ยังไม่เคยเจอที่นี่
กี่หัวเยอะไป คนอยู่บ้าน
ชลบุรีกลางร่มรอกันนะ เขากลางร่มรอกันเลยนะ
มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าอยู่ชลบุรียังไม่ได้กินเลย
ลูกค้าชลบุรีมีโอกาสมาเที่ยวโกดังพี่ยานะคะ
แถวอยู่ไหนแล้วคะแถวอยู่ไหนยกมือหน่อยโน่นแถวอยู่โน่นแล้วไปแก้วไปต่อเดียว ไปต่อคิวพี่ยา ต้องต่อคิวเหมือนคนอื่นเขา
อันนี้ชุด400ใช่ไหมครับ
400เหมือนเดิมจ้า
ชุดใหญ่ครับผม
คนนี้จบไปก่อนไหม
ได้ก็ลาดเลย ลูกค้าไปคลุกเอาเอง
นะให้คนนี้จบไปก่อน
จ้ะ
ทำอย่างนี้ลูกค้าไปคลุกเอาเอง
พี่มัดดูนะดูนะ
มาเร็วๆยังต่อคิวได้
เท่าไหร่คะเจ๊ฝนราคาเดิม400ราคาเดิมค่ะชุดใหญ่ยังราคาเดิม
ได้ใช่ไหมคะ
ใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะ
นี่เป็นระบบการทำงานของเขานะเดี๋ยวเราไปดูระบบการทำงานของเขานะขั้นตอนแรกต้องทำยังไงบ้างนะไปดูกันนะครับ
พี่จะได้ขึ้นได้ทีละเยอะ แซลมอนถ้าไม่
ให้คนได้ไหม เขาไม่ต่อคิวเลย
แซลมอนเหรอคะ
ได้เลยเหรอ
แซลมอน
ได้เลย
ได้เลย
มา พี่ยาขายให้มา เอาไป50เอาถุงหิ้วใส่ไหม
เห็นแล้วโชว์เลย
ถุงหิ้วมาหน่อย
แซลมอน
เดี๋ยวแป๊บนึงเพราะในแถวเขาก็มีหัวแซลมอน ฉันเลยไม่ให้เขาก่อนไงในแถวเขามีด้วย
อ๋อใช่ไหม ถ้าในแถวมีถ้าในแถว
เข้าแถวนะ
โอเคค่ะ
มีต้องเข้าแถว
หนูนึกว่าในแถวไม่มี
ถ้าเอาหัวก็ต้องเข้าแถว
โชว์หน่อยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวไม่พอ
เดี๋ยวไม่พอเพราะคนในแถวเขาก็เอาไง
400 ค่ะ
ลูกค้ารบกวนไปต่อแถวนะเอาคิวสุดท้ายยกมือหน่อย คิวสุดท้ายยกมือหน่อย เร็ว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 
พี่โจโจ้ 25 25 25กับอันนี้ไม่ใช่บินเดียวกันใช่ไหมครับ
โจ้
ไม่เกี่ยวกับพี่โจใช่ไหม
นี่ไงตอนแรกคนเดียวกัน
อ๋อ
แต่ทีนี้ลบของไอ้25ออก
ไปแล้วจะได้กินไหม
ไม่ใช่เหลือของผมเนี่ยข้างบนน่ะ
ลูกค้าอยู่ที่ไหนครับ
ใหญ่5ล้าน2ไม่ล้าน 3 โอเค
เดี๋ยวผมคำนวณเวลาให้
ก็เดี๋ยวทำให้ลูกค้าบ้างอะไรบ้างก่อนแล้วของผมค่อย
อยู่กันหา
เอาไปให้พี่
ให้คุณ
หัวด้วยนะ
เบาๆลง
หัว
กดไลค์กดแชร์
หัวพอปะ
ให้แม่กินโชว์เลยเหรอไลฟ์สดเลยอ่ะไลฟ์สดมา เอกไลฟ์สดเลยพี่อากินโชว์
เดี๋ยวมาไม่ถึงก็เหนื่อยแล้วฮะเพิ่งถึงนะ
มา
หนูใช่ไหม
หมดก่อน
เอามาเยอะไหมครับพี่ฝน
มาเยอะค่ะ2,000 รถเลยค่ะ
ออเดอร์ลูกค้า
วันนี้ขนมาสองคันรถเลยเหรอครับ
ได้
จ้าจ้าจ้า
ไม่รู้ว่ากี่
แล้วผมมาจากสวีเดนเนี่ยคนเนี้ย นี่
ก็เคยกิน
เด็กแก้วมึงก็ไม้ตีหัวมึงหรอก
สวัสดีค่ะ
คนนี้เขาถามว่าแม่ค้าอร่อยไหม
ไข่รวมหนึ่งนะคะ
เออ
แซลมอนสามจ้า น้ำยำแบบสุกล้าหรือไม่ล้าคะคุณพี่ไม่ล้าทั้งหมดนะคะ โอเคค่ะ300 400 500 650ครับ
เฮ้ยพนักงานเขียนบิลเซ็กซี่กว่าว่ะ มาดูไอ้โจ้ เฮ้ยมาดูขาอ่อนพนักงานเขียนบิลเด็ก
ไหนไหน
นี่ไงนี่ไงคุณมาดูดิ ขาอ่อนดูขาอ่อนดิ
มานี่
เอามา จ้าเอายามาก่อน
ใช่ใช่ใช่
ลูกค้าเดี๋ยวพี่ยาชี้ให้ดูนะ แบ่งกันแบ่งกัน คิวแรกได้พี่ยาคิวแรก ของหัว เฮ้ยใช้ของหัว
มึงกล้าใช้พี่ กล้าใช้แม่ด้วยเหรอ หัวจะขาด หัวจะขาดไหมเธอ
มันไม่ถึง จ้า ขอบคุณนะจ๊ะพี่ จ้าพี่รอได้เลยจ้าพี่จ๋า สวัสดีค่ะ
อันนี้ของคุณแม่อาขอปลาร้าค่ะ
เฮ้ยพี่เอกไปถ่ายนี่ไหม
อินเสิร์ตนะคะ
ตลกดีอ่ะ ถ่ายเขาบ้างเลย
ก็ กินน้ำลายไหล
โอ้ย
800
ไปไม่ถูกเลย
ฉ่ำๆกันเลย
พี่เจฟไข่รวมหนึ่งกล่องก้อนหนึ่งกล่อง
มาแล้วมาแล้ว
ลูกค้ายังไม่ได้ของก็รอดูพี่อากินไปก่อนนะ
กินเยอะ ไปไลฟ์สดไป